A wedge of cheese has been pushed through.
อาร์ตว้ามาชกเลย ไม่ทันละว้ามาช่วยแทนแล้วกัน สวยโอ้โหแมวถึงกับงง
Bye, have a great time.
ไอ้ชอบไอ้อาร์ตมันไม่รู้ไอ้อาร์ตมันรู้ใจว่ะโอ้ my god
Help me!
ไปเลยไปเลยระเบิดควันเลยระเบิดควันเลย ระเบิดเลยโอเคไปไปดันเลย สวย สวยลิงโก้ดีแล้วชิบหายละสวยลิงโก้น็อกลิงโก้น็อก เออ ดวงซวยมันผมมันอยู่ที่ผมหมดแล้วไง
The cat's invisible.
ผมว่าใช่ดวงซวยมันอยู่ที่ผมหมดละ แมวมันดักผมอยู่ แมวมันดักขวา <laughs> ผมเดาผมว่าแมวโอ้ยโอ้ my god ทุกคนดูนี่สิโอ้ คุณคิดแมวมาคุณคิดแมวมาระวังครับแมวมา ดิงโก้พี่ขอโทษ ปั๊มหัวใจก่อนปั๊มหัวใจก่อนไอ้เชี่ยปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจปั๊ม จะพึ่งยากูไอ้อาร์ตโอ้ แย่แล้วแมวมียาเพียบเลย ชิบหายแล้วโอ้ my god แจกกันก่อนแม่ดิงโก้ เออโยนใส่แมวเลยเชื่อในตัวพี่เชื่อในตัวพี่ เออสวย อาร์ตกู ไออาร์ตโอ้มึงนี่เนาะเอาแต่ตัวเองปิดให้พี่ด้วยปิดให้พี่ด้วยไอ้เชี่ยโอ้ my god
A wedge of cheese has been pushed through.
ผมไม่ เข้าใจอาร์ตเลย ไว้ช่วยดิเออ ชิบหายละ คุณคิดลงมาแล้ว อาร์ตเรารับจรวดอาร์ตเรารับจรวด ดิงโก้หนีไปดิงโก้หนีไป เดี๋ยวเล่นให้เดี๋ยวเล่นให้ โอ เค
Bye, have a great time.
ข้างบนฟรีข้างบนฟรี แต่ว่าแมวอาจจะมาเมื่อไหร่ก็ได้นะระวังด้วย แมวมาแมวมาแมวมา
Bye, have a great time.
<laughs> มุมเดิมเลยเฟรมเล่นเองคุณคิดเฟรมเล่นเองเฟรมเล่นเองไปเลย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 เฟรมเล่นเอง
Through. A mouse has been tied to a rocket.
A mouse has been rescued.
หุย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  หุยหุย สวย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 ทันอะดูทรงว่าปล่อยแม่งตายไปเลย
To a rocket.
ไม่ทัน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 
We have liftoff.
Play safe นิดนึงนะ play safe โอ้ยโอ้โห กูเหลือเชื่อ อะไรกันวะเนี่ย โอ้ยเชื่อมันเหลือเชื่อมาก เอ็มแตก แมวมียาหายตัวแล้วเฟรมก็แตกด้วย อาร์ตเร็วด่วนมากกูจะบินแล้วอาร์ต วาบเดี๋ยว เออ ไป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  ฮ่าฮ่าบายเกือบแล้วดีมากอาร์ตดีมากดีมาก นี่ หาไปเร็วแมวมาแมวมา เออ
A wedge of cheese has been pushed through.
โอ้เกือบแล้วเอ้ยสวยอาร์ตโอ้โห อาร์ตเอาไง เยี่ยมเยี่ยม สวย สว
Yeah, boy.
ย สวย สวย
A wedge of cheese has been pushed through.
เกิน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 ไปจริง อาร์ตเตรียมตัวเลยนะพี่ต้องการความช่วยเหลือด่วนมาก <laughs> เอ้ย รอเลยรอเลยแมวมาละแมววิ่งยาวสวย ชกแม่นๆโอ้โหสวยก็แย่ละกูบอกให้ชกโอ้แม่นเกินโอ้แม่นเกินโอ้ เกินระเบิดควันเลยระเบิดควันเลยระเบิดควันเลย สวย โอ้เกินโอเคทุกคน ปืนใหญ่เมื่อกี้คืออย่างฮาเดี๋ยวผมช่วยได้ผมมีใจการผมมีใจการอาจจะนะอาจจะอาช่วยพี่ด้วย
A mouse has been caught.
โอเคสวย แมวจะหายตัวแมวจะหายตัว ว้าย <laughs> โอ้ยเรานี่มัน top form เกิน เฮ้ยชิบหายละ เออ ไอ้จะปิงแบบปิงน่ากลัวมาก สวย เอ้ยมันปิงอ่ะ ผมเห็นแมวฟาดข้างล่างด้วยซ้ำคุณหยาง <laughs> แต่มันโดดข้างบนเว้ย เย้ยกูว่าแมวบอดแล้วล่ะ น่าจะใช่นะ ใช่ไหมวะ ช่วยไปด้วย โอ้ สุดยอดคุณยาง wombo combo มาก เฮ้ยดิงโก้มันรู้ สวยเจ็บเสียเกาะเสียเกาะเสียเกาะ ไม่รอดแน่ดิงโก้นะดิงโก้ first fire you know ดิงโก้ first fire โหมันรอดอีกแล้วอ่ะ ไอ้มันลื้อมันลื้อไอ้แมวมันลื้อไอ้คิงเจอมันลื้อเอ้ยดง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 ดึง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 นี่ไงนี่ไงโอ้โหโอ้โหเตรียมการอะไรกันขนาดนั้นวะ โอ้เตรียมการอะไรกันขนาดนั้นวะ
They've pushed through
เฮ้ยสว
wedges of cheese.
ยสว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 ย เฮ้ย thank you thank you very much
A mouse has been eliminated.
ว้าว ว้าว ไอ้ดิงโก้ first fire ว่ะไอ้คุณหยางนี่ไงโอ้โหพอดีเลย คุณหยางมีเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเนี่ย โอ้มีตังค์ 9,000 ทำอะไรก่อนดี เฮ้ยทุกคนไปดู Calculated Sniper FallDy Sniper FallDy เฮ้ย
A mouse has been rescued.
โอ้ไปหมดเลยจรวดกู ไม่ยอมไม่ยอมต้องเอาให้ตุยเอาให้ตุยโอ้ตังผมเยอะมากเลย ตังเราเยอะมากทุกคน เอาล่ะหน้าชีสจงลงไปข้างล่าง สุดยอด สุดยอดมากโอ้เหลือเชื่อ เหลือเชื่อมากโอ้ my god สวย
A mouse has been eliminated.
อะไรของมันวะเนี่ยไออาร์เนี่ย อาร์ตอะไรของมึงเนี่ยโอ้ my god เลย อุ้ยหลบได้เฉย นี่เลยมัดเลย เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่ไหม ใช่จริงด้วย คุณหยาง คุณหยางกดกินนม คุณหยาง
A mouse has been eliminated.
เอาไม่นะเอาไม่นะ
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ